สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบตัวกระปุกออมสินดิจิตอลนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะมีการควบคุมโดยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล Arduino นะครับ ตัวนี้ใช้บอร์ด UNO นะครับในการ ทำการควบคุมและประมวลผลต่างๆนะครับ ในการนับค่าเหรียญหรือว่าจำนวนยอดเงินออกมาทั้งหมดนะครับ นะฮะได้มีการแสดงผลผ่านจอ LCD 16x2 นะครับ 16 ตัวอักษร2บรรทัด 2 บรรทัดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับการรีเซ็ตค่านะครับทั้งหมดนั่นเอง นะครับ ต่อมาด้วยตัวพระเอกของมันก็คือตัวหยอดเหรียญนะครับตัวนี้สามารถหยอดได้ทั้งหมดเหรียญ4ชนิดเหรียญ1บาท2บาท5บาท10บาทด้วยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการหยอดเหรียญไปนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินทั้งหมด20บาทนะครับ ประกอบไปด้วยเหรียญ1บาท1เหรียญเหรียญ2บาท2เหรียญแล้วก็เหรียญ5บาท1เหรียญเหรียญ10บาท1เหรียญรวมกันทั้งสิ้นแล้ว20บาทนะครับ ในที่นี้ผมจะทำการทดสอบโดยการหยอดเหรียญ ทั้งหมดนี้ลงไปอีกครั้งนะครับ นะฮะ โดยตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราหยอดเหรียญนะครับ เราต้องรอจนกว่าจะมีค่ายอดเงินขึ้นนะครับนะฮะผมทำการหยอดนะครับ หยอดเหรียญ2บาทลงไปนะครับ เมื่อสักครู่หยอดเหรียญ2บาทอีกครั้งนะครับ เหรียญ2บาทจะมี4เหรียญนะครับ ขณะนี้เหรียญ2บาทมี4เหรียญแล้วนะครับหยอดเหรียญ5บาทลงไปนะครับ เหรียญ5บาทโดนหยอดลงไปแล้วนะครับเหรียญ5บาทมีจำนวน2เหรียญแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราหยอดเหรียญ10บาทลงไปนะครับ ตอนนี้เหรียญ10บาทได้หยอดลงไปแล้วนะครับจำนวนค่าเงินก็เพิ่มขึ้นนะครับ นะฮะต่อมาเหรียญสุดท้ายนะครับ ผมจะทำการหยอดเหรียญบาทลงไปนะครับ ตอนนี้มียอดเงินรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเป็น40บาทแล้วนะครับ แต่เมื่อตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีไฟไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เมื่อเราทำการตัดไฟนะครับ ตัวระบบจะทำการบันทึกค่านี้ทุกอย่างไว้ในตัว หน่วยความจำ EEPROM ของไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับ ตอนนี้มียอดทั้งหมดอยู่ทั้งหมด40บาทนะครับ ผมทำการตัดไฟ นะครับของระบบนะครับ สมมติว่า น้องตั้งไว้บ้านแล้วไฟดับหรือเกิด ไม่มีไฟจ่ายให้มันนะครับ มันก็จะดับไปแต่ยอดเงินทั้งหมดที่อยู่ในกระปุกของเรา ถ้าไม่ทำการกดการรีเซ็ตนะครับ ยอดเงินก็ยังคงอยู่นะครับ40บาทนะครับ เท่าเดิมนะครับ ค่าเหรียญก็ยังเท่าเดิมนะครับ ตัวยอดเงินทั้งหมดผมจะคำนวณจาก จำนวนเหรียญทั้งหมดที่เราได้ทำการหยอดลงไปนะครับ ในที่นี้เมื่อน้องได้ทำการหยอดเหรียญหรือว่าเก็บเงินจนปริมาณ เยอะพอสมควรแล้วนำเงินตรงนี้ไปฝากธนาคารนะครับ เราสามารถทำการกดการรีเซ็ตได้นะครับนะฮะโดยการกดปุ่มนี้1ครั้งนะครับ ตัวระบบก็จะทำการรีเซ็ตค่านะครับนะฮะให้เริ่มต้นที่0ใหม่นะครับ ในที่นี้แล้วเราก็ทำการ เก็บตังค์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมหยอดเหรียญ10 บาทเป็นตัวทดสอบ นะครับ จะโชว์ว่ามี10 บาท1เหรียญนะครับแต่เหรียญอื่นผมไม่ได้ทำการหยอดเลยนะครับจำนวนเงินทั้งหมด10 บาทนะครับสิ้นสุดการทดสอบตัวกระปุกออมสินเพียงเท่านี้ครับ